อ่ะ พอปล่อยได้แล้วลูก ปล่อยได้แล้วมั้ง พ่อจะไปทำงาน โอ้โห อ้วนเอ้ย เจ้าอ้วนของเราคุณโยม นะ ไม่ยอมปล่อยเลย กินไป ตกลงจะปล่อยกี่โมง ฮะ อ้วน หนูจะปล่อยสบงพ่อกี่โมงลูก จะปล่อยสบงพ่อกี่โมง บอกมาดีๆ อ้วนเอ้ย เอากินเอาเลยเว้ย ชอบ ไม่ หนูก็ปล่อยก็ได้ พ่อไม่หนีหรอก <laughs> เออ ไม่ปล่อยจริงๆ อ่ะ อ๋อ อ้วนเอ้ย เดี๋ยวนะ มันหกหมดแล้วนะ เออ นะ เฮ้ย อ้วน อ้วน อี อ่ะ เก็บกินอันที่หก <laughs> อร่อยเหรอ เอ้ย อ้วนเอ้ย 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 เอ้ย อ่ะ เอาไปก่อนนะ บ๊ายบาย <laughs> นั่งรถนั่นแหละ เอ้ย อ้วนเอ้ย <laughs> มาจ่อ